เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่องราว การทำน้ำมนต์ดอกบัว มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ คุณจักรพัฒน์ชูชาติ ข้อมูลจาก Facebook ศรัทธาธรรมหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ วิธีทำน้ำมนต์ดอกบัว ตามแนวทางหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ การทำน้ำมนต์ดอกบัว เป็นการประยุกต์ดัดแปลง และที่สำคัญ ได้ขออนุญาตเผยแพร่ออกสู่สาธารณะจากหลวงปู่ดู่แล้ว เป็นวิธีที่ทุกคน สามารถทำเองอยู่กับบ้านได้ ดังนี้ 1. นำน้ำสะอาดใส่ขัน แล้วนำดอกบัวที่เด็ดก้านพับกลีบแล้ว1ดอก ลงลอยในขันน้ำ นำพระวางในดอกบัว ซึ่งจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ 2. พนมมือ นึกน้อมถวายดอกบัวบูชาแก่หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ 3. นั่งภาวนาไปเรื่อยๆตามความพอใจ แต่ในฐานะที่เราเป็นศิษย์ เมื่อขอความเมตตา ขอที่พึ่งที่ระลึกจากหลวงปู่ดู่ผู้เป็นครูบาอาจารย์แล้ว ฉะนั้น คำภาวนาที่ใช้ ให้ใช้ว่า นะโมพรหมปัญโญ เท่านั้น ผลที่จะได้จากการทำน้ำมนต์ดอกบัวคือ 1. ได้บุญจากการบูชาหลวงปู่ดู่ด้วยดอกบัว 2. ได้บุญจากการภาวนา 3. ได้น้ำมนต์สารพัดใช้ สุดแต่อธิษฐานตามที่ต้องการ เมื่อสำเร็จเป็นน้ำมนต์แล้วจะมีอานุภาพเหมือนน้ำมนต์ของหลวงปู่ทวด น้ำมนต์ของพระมหาโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมผู้ยิ่งใหญ่ 4. อย่าเห็นเป็นเรื่องง่ายๆ จงปฏิบัติด้วยความเคารพต่อหลวงปู่ดู่ ผู้เป็นครูบาอาจารย์เจ้า จักสำเร็จเกินกว่าที่ปรารถนาไว้ นะโมพรหมปัญโย ขอให้หัวใจของท่าน จงเปรียบประดุจรัตนปทุมมาร อันควรค่าแก่การรองรับแก้วมณีคือหลวงปู่ เพื่อความรุ่งเรืองสำเร็จ สุขสงบเถิด นะโมพรหมปัญโย พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085 199 1370